อย่างเงี้ยนะขึ้นโพเดียม รู้สึกว่ามันโดนเสียดสีด้านข้าง ผมว่านะ คู่เนี้ยไม่เท่ากับที่พูดมาแน่
On Cloudboom Strike เร็ว แรง หรู
แต่ไม่คุณหนูนะครับ
ก้องรู้เปล่าว่าในนิวยอร์กมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย
ครับพี่ปา
คุณเฮเลนโอบิลีเนี่ยเขาขึ้นโพเดียมเป็นนักวิ่งหญิง
ด้วยคู่นี้เหรอ
ด้วยคู่นี้เลยทำให้บอกเลยว่าทุกสายตาเนี่ยจับจ้อง
อืม
มาที่รองเท้าคู่นี้ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก้องก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าบนโพเดียมเนี่ยเขาจะมีเจ้าโพเดียมเนี่ยไม่กี่แบรนด์
ครับ แน่นอนอยู่แล้ว
ซึ่ง On อยู่ดีก็โดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยส่งตรงมาถึงในมือเราแล้ว
อืม ครับ
เนี่ยอยู่ในมือเราแล้วนะเราวันนี้เราจะพามาดูกันว่าทำไมคู่นี้ถึงได้เร็วแรงหรูได้ขนาดนี้
โอ้ อย่างเงี้ยนะขึ้นโพเดียม
แน่โห
โอ้ ผมว่าต้องมีอะไรแหละ
ก่อนหน้านี้น้องก้องก็น่าจะทราบอยู่แล้วแหละว่าตัวของแบรนด์ On เนี่ยเขามีรองเท้าแข่งขันมาแล้วอยู่คู่หนึ่งจำได้ไหมรุ่นอะไร
อืม น่าจะเป็น On Cloudboom Echo ไหม
แน่นอนตัวนั้นแหละครับ
อา
คู่ On Cloudboom Echo เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่เน้นทำความเร็วเบาตอบสนองได้ดี แต่ยังมีเขาเรียกว่าขาดความนุ่มนวลไปทำให้ตัวของ On Cloudboom Echo เนี่ยมันเร็วก็จริง แต่อาจจะวิ่งในระยะไกลเนี่ยมันไม่นุ่มนวลและมันไม่ค่อย
ครับ
support มาก
อา
จึงกำเนิดตัวนี้ขึ้นมา On Cloudboom Strike เพราะบอกเลยว่าตัวเนี้ยเหมาะสำหรับการวิ่งระยะไกลมาก
ครับ
เพิ่มความนุ่มนวลเข้าไป เพิ่มระยะให้วิ่งได้ไกลขึ้น
นี่เหรอ?
แล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าความ support ได้มากยิ่งขึ้นด้วย แต่เรื่องความเร็วความแรงยังมีเหมือนเดิม เห็นไหม
อ๋อเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยคล้าย
เห็นไหมหน้าตาที่จริงมันก็
ๆ นะ
คล้ายๆนะ
คล้าย ๆ กันมากเลย
คล้ายๆแต่ยังมีบางส่วนที่มีการต่างจากตัวของ Echo เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันว่า
อืม
มีส่วนไหนบ้างที่มันโดดเด่นดีงามขนาดนี้ ส่วนแรกเลยที่พี่จะพูดถึงคือ
ครับ
Midsole Drop In เคยได้ยินชื่อนี้ไหม
ไม่เคย อะไรคือ Midsole Drop-in?
อ่า ลองแกะตัวของด้านในมันออกมาดูสิ
Insole เหรอ?
อ่า
เออ นี่เอง
นี่แหละ เขาเรียกว่าตัวของ Midsole Drop In เอาง่ายๆเลยเนี่ยทำความรู้จักกันก่อนว่า Midsole Drop In คือ Midsole ที่สามารถถอดเข้าถอดออกได้สามารถ
อะฮะ
drop in เนี่ยก็คือ drop in เข้าไปในรองเท้าได้นะครับผมซึ่งตัวของ On Cloudboom Strike คู่นี้ก็มีตัวของ Midsole Drop In เหมือนกัน
อือฮึ
ที่มันจะทำให้มีความนุ่มนวลในการลงน้ำหนักเท้า ที่มันจะต่างจาก insole ทั่วไป เคยเห็นรองเท้า insole ทั่วไปไหม
อาใช่เพราะว่า ปกติเนี่ย Insole ทั่วไปเขาจะเป็นบาง ๆ นะ แบบแปะติดลงไปกับรองเท้า
อ่า ใช่ ตัวของ Midsole Drop-in ตัวเนี้ยมันจะมีความแตกต่าง นั่นก็คือ หนึ่ง มันจะทำให้ตัวของรองเท้าเนี่ยน้ำหนักเบาลง เพราะว่าเอาง่ายน้องก้องลองคิดง่ายๆว่าถ้าสมมติตัวของ
อา
midsole เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
มัน มันก็จะก้อนหนึ่งเนี่ยหนานะ
มันติดเข้าไปในรองเท้าเนี่ย
อืม
มันจะเพิ่มทั้งน้ำหนักเรื่องการเย็บทั้งตัวของแกนหลักของมัน
อะฮะ
สองคือเรื่องความยืดหยุ่น
อานี่ไง
เรื่องความยืดหยุ่นของมันเห็นไหมใช่ไหมพอถ้า
ใช่
midsole ถ้าเราจะหักอย่างเงี้ยเราต้องหักมันทั้งก้อน
ใช่
ถ้าสมมุติว่าตัวของ midsole Drop-in อ่ะเราหักแค่ส่วนนี้ก็ได้
อันนี้อันนี้เหมือนผมกำลังเอาโฟมก้อนหนึ่ง มาหักตรงนี้เลย
มาหักเลยใช่ไหม
ใช่
สามคือสัมผัส feeling ที่นุ่มนวลขึ้น เพราะว่าถ้าเป็น
อา
insole ทั่วไปอย่างที่เราบอกไว้เนาะมันเป็นแผ่น มันทำให้เวลาเราเหยียบเนี่ยกว่าจะไปโดน
อา
midsole ที่นุ่มๆเนี่ยมันต้องโดน
อืม
insole ก่อนที่เป็นแบบบางๆเนาะแต่ตัวเนี้ยมันจะให้ความนุ่มนวลคือเท้าที่สัมผัสอ่ะเหมือนสัมผัสโฟมไปเลย
ใช่ อ๋อมันก็ก็เลยมีเสริมตรงเนี้ยมาหนาหน่อย
นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ไหม
ใช
เวลาเราเหยียบลงไปมันก็จะได้รู้สึกว่าเหมือน
่
เหมือนเหยียบโฟมอีกชั้นหนึ่งอะ
ถูกต้อง
อา
เนี่ยแหละครับคือ Midsole Drop-in
อ๋อ โอเค
ส่วนที่สองที่เป็นจุดเด่นของรองเท้าคู่นี้ที่ทำให้รองเท้าคู่เนี่ย
อา
มัน responsive ได้ดียิ่งขึ้น
เหมือนจะเห็น เหมือนจะเห็นอะไร
อ่าเห็นไหมพอเราแกะ Midsole Drop-in มาแล้วเราเห็นอะไรเอ่ย
มี
ตัวของเป็นแผ่น Speedboard
อะฮะ
อ่าที่เป็นคาร์บอน
อา แต่ว่าปกติเนี่ย Speedboard เท่าที่ผมจำได้ในหลาย
อ่า
ๆ รุ่นเนี่ย เขาจะอยู่ตรงกลางโฟมไหม
ถูก
ใช่ไหม?
ใช่แต่บอกเลยว่าตัวของรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีจุดเด่นมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือ
อา
มันจะอยู่ติดหลังจากพอเป็น Midsole Drop-in ตัวนี้ใช่ไหมต่อมาเนี่ยคือตัวแผ่น Speedboard คาร์บอนเลย
อ๋อ
ซึ่งมันจะมีความโดดเด่นคือมันทำให้เท้าเราเนี่ยใกล้ชิดกับตัวของแผ่น Speedboard ตัวนี้แผ่นคาร์บอนตัวนี้ได้มากยิ่งขึ้นทำให้เรารู้สึก
อืม
responsive ประหยัดแรงมากยิ่งขึ้น ส่งตัวเร็วยิ่งขึ้น เอาง่ายเหมือนเท้าเราเนี่ยเทียบกับแผ่นคาร์บอนเลยทาบไปกับแผ่นคาร์บอนเลยคาร์บอนมันเด้งขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องรอว่าต้องผ่านโฟมที่น้องก้องบอกเนาะ
อ๋อ อืม ใช่
midsole มันอยู่ถ้าสมมติทั่วไปเนี่ย
ก็คือ
มันอยู่ตรงกลาง midsole
อืม
กว่ามันจะสะท้อนขึ้นมามันต้องผ่านตัวของ midsole ก่อน
อาอีกชั้นหนึ่งอีก
แล้วค่อยมาถึงเท้าเรา แต่ตัวเนี้ยพอมันแนบไปเลยเนี่ยเหมือนมัน
โอ้
responsive ขึ้นมา เท้าเราก็จะรู้สึกมีแรงส่งตัวมากขึ้นเลย
อืม ถ้าว่าง่าย ๆ ก็คือเน้นการตอบสนองที่เร็วขึ้นกว่าเดิม
ใช่ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้มีความนุ่มนวลแล้วเนาะตัว Midsole Drop-in สอง
อะฮะ
ตัวนี้ตอบสนองได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนต่อไปต้องบอกก่อนพอตัวเนี้ยมันมี Midsole Drop-in แล้วนะ
ครับ
มันไม่ได้มีแค่นั้นนะ อย่างที่เราบอกไว้ว่าตัวเนี้ยมันมีการเพิ่มความ support ให้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตัวของ On Cloudboom Strike เนี่ยยังมี midsole หลักของเขาอยู่ด้วยนี่ก็คือเป็นในส่วนนี้นี่เห็นไหม
ตรงไหน อ๋อ นี่เหรอ?
ใช่ เอาง่ายถ้าเราจินตนาการอ่ะมันจะเหมือนมี midsole Drop-in เป็นชั้นบน
อือฮึ
ส่วนตัวเนี้ยเป็นเหมือน midsole ชั้นล่าง
อืม
เพิ่มความ support รับแรงกระแทกได้ดี กับนวัตกรรมตัวของ CloudTec
อา
ที่ส่วนใหญ่มันจะมีอยู่ใน On ทั่วไปอยู่แล้วก้องก็เคยเห็นใช่ไหม
หลาย ๆรุ่นอยู่แล้วใช่ ๆ
แต่ไม่เคยเห็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะเพราะ CloudTec ทั่วไปมันจะเป็นไง
อ่า ปกติเนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ย แล้วก็มีเป็นรู
รูๆร่องๆกว้างๆกว่านี้ใช่ไหม
ๆ ๆ ๆ อะเท่าที่คนแบบหลาย ๆคนจำได้นะ
ใช่แต่ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเขาลดตัวของช่องระหว่าง
อา อืม
รูให้มันน้อยลง เพราะว่าให้การเป็นการเพิ่มปริมาณโฟมให้มากขึ้น รับแรงกระแทกในส่วนของส้นเท้าได้มากขึ้น
อ
นอกจากนั้นแล้วเขายังเพิ่มปริมาณโฟมในส่วนของบริเวณหน้าเท้าด้วย
อือฮึ
นะครับผมเพิ่มถ้าสมมติใครที่เป็นคนที่ชอบลงหน้าเท้า มันจะมีการเด้งจากหน้าเท้าได้มากยิ่งขึ้น
อ่าตรงช่วงนี้
ใช่ เพราะทำให้ตัวของ
อ๋อ
On Cloudboom Strike คู่เนี่ย support ดี
อืม
เด้งจากหน้าเท้าได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับ และต่อมาตัวนี้เลยที่จะทำให้ตัวของรองเท้าเนี่ยน้ำหนักเบาลงไปเยอะเลย นั่นก็คือตัวของผ้า
แน่นอนเพราะว่าบางมาก
นี่ บางมาก
บางมากจริงๆ
บางเบาระบายอากาศได้ดี
อืม
เห็นไหม
อืม ใช่
คือถ้าสมมุติว่าน้องก้องเนี่ย ใส่คู่นี้ไปเนี่ยใส่ถุงเท้าสีอะไรอ่ะก็เห็นเป็นสีนั้นเลยอ้าว
เห็น นี่ขนาดมือผมยังเห็นเลยนะ
เห็นยังเห็นเป็นมือเลยใช่ไหม
ยังเห็นเป็นมือนะโป่งมาก
นี่เห็นไหม ใช่เห็นไหมคือเอาง่ายๆว่าผ้าตัวเนี้ยเขาเรียกว่า lightweight engineer made
อือฮึ
มันทำให้ตัวของรองเท้าเนี่ยลดน้ำหนักลงและระบายอากาศได้ดี เพราะถ้าน้องก้องสังเกตเนี่ย
ครับ
รูระบายอากาศของเขาอะจะมีรอบตัวเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเท้าเห็นไหม
ใช่ ใช่
ด้านหน้าเท้าก็มีตรงบริเวณตรงกลางเท้าทั้งสองด้านมีหมด
ใช่
ลามไปจนถึงบริเวณล็อกข้อเท้า
อือฮะ
ก็ค่อนข้างมี แล้วตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเขามีการบุนวมขึ้นมาเล็กน้อยด้วย
ผม
ลดการเสียดสี
ช่วงนี้
ลดการเสียดสีใช่
อา
นี่ครับ คือบอกเลยว่าปกติทั่วไปเนี่ยพอผ้าเนี่ยมันบางลง
อืม
คนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเสียดสีหรือเปล่ารองเท้ามันจะกัดหรือเปล่า
อ่าแน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว
นะครับผมบอกเลยว่าตัวของออนเนี่ยเขาใส่ใจมาก อยากจะให้พี่ๆเนี่ยวิ่งยืนระยะไกลๆเนี่ยให้สบายมากที่สุด และเบามากที่สุด และเร่งได้เร็วมากที่สุด และเนี่ยแหละครับผมคือทั้งหมดที่ทำให้คู่นี้เนี่ยเร็วแรงหรู On Cloudboom Strike นี
โอ้โห
่
แต่ผมว่านะ คู่เนี้ยไม่เท่ากับที่พูดมาแน่นอน เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปลองหน่อยละ
อยากจะลองอ่า
ผมต้องไปลองหน่อยแล้วว่า
ต้องไปลองเองใช่ไหม
เขาจะเป็นคุณหนูหรือเขาจะเป็นขาแรงหรืออะไรยังไง
อ่าอยากรู้ใช่ปะล่ะ
เดี๋ยวผมต้องลองหน่อยละ
งั้น งั้นไปไปลองเลยปะ
เอาไปอีกแล้ว โอ้ย
มานี่มานี่ถ้าอยากลองมานี่เลยนี่พามาสนามวิ่งแล้ว
โอเค พร้อมแล้ว ชุดพร้อม
ไปงั้นลุยอ่ะหลังจากที่เมื่อกี้น้องก้องเนี่ยได้ลอง On Cloudboom Strike ตัวนี้แล้วเดี๋ยวขออย่างแรกเลย
อืม
ความรู้สึกในการใช้งานตัวนี้เป็นยังไงบ้างเอาความรู้สึกของตัวเองจริงๆเลย
อ่ะ อันนี้ถ้าสำหรับผมนะ ผมมองว่าผมกล้าเรียกรองเท้าคู่นี้ว่ามีความนุ่ม
อ่ะอันดับแรกเลยคือโดดเด่นเลยใช่ไหม
มาก อ่ะโดดเด่นเลยนะสำหรับรองเท้าคู่นี้คือมีความนุ่มมากในระดับหนึ่งใช่ตั้งแต่บริเวณปลายหน้าเท้าเนี่ยยิ่งนุ่มเลย
อ่า อ่า
อ่ะจนถึงส้นเท้าเนี่ยยิ่งทำให้นุ่มไปใหญ่เลย
อ่า
อ่ะทีนี้ถ้าสำหรับคนที่กำลังหารองเท้าแข่งขันที่มีความนุ่มอ่ะผมมองว่าคู่นี้น่าจะค่อนข้าง ชอบกันมากเลยทีเดียว
อืมแสดงว่าที่เขาบอกว่า midsole drop in ที่เขาทำออกมาเนี่ยก็คือทำออกมาสำเร็จเลยให้ความนุ่มได้สำเร็จ
อืม อืม ใช่ ตามนั้นเลยจริง
อ่า แล้วความเด้งมีไหมแบบเป็นยังไงบ้าง
ๆ ความเด้ง
วิ่งสนุกไหม
อันนี้วิ่งคือด้วยองค์ประกอบหลายอย่างนะ คือตัวแผ่นที่ยกขึ้นมา อันนี้ทำให้มันตอบสนองเร็ว
อ่า
ค่อนข้างดีอยู่แล้ว
เหยียบแล้ว feeling รู้เลยไหมว่าแผ่นคาร์บอนอยู่
นะครับผม ใช่อันนี้คือเหยียบไปจะรู้สึกชัดเจนเลยว่ามีความเด้งขึ้นมา แต่ไม่ได้รู้สึกถึงแผ่นคาร์บอนที่มันแบบติดลงมาข้างล่างขนาดนั้นนะ
อ่า
อ่า
ก็ยังรู้สึกเหมือนรองเท้าคาร์บอนปกติทั่วไป
อันนี้ประมาณนี้ ใช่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 ไม่ได้ดูแบบโอ้มันจะต้องดีดขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืมอันนี้ก็เป็นประมาณความคิดเห็นส่วนตัว
อืม อ่าความเห็นส่วนตัวใช่
ที่ได้ใช้นะครับผมเมื่อกี้ที่ได้ไปลองแล้วใช่ไหมแล้วก็มีความรู้สึก
อืม อืม
ของน้องก้องเองมีอะไรใช่มีอะไรอยากจะแนะนำไหมสำหรับตัวของรองเท้าคู่นี้
เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเมื่อกี้ ก็แนะนำพี่ๆสำหรับคนที่มีหน้าเท้ากว้าง
ครับ
แล้วก็หลังเท้าอูมนะครับ อาจจะอยากให้บวกประมาณสัก ศูนย์จุดห้า จะกำลังรับกับหลังเท้าได้กำลังพอดีเพราะว่าด้วยตัวแผ่นที่เขาหนาขึ้นมานะ
อ่า ครับ อ่า
มันก็จะดันกับหลังเท้าหน่อยนะครับผม
ใช่
ถ้าเกิดว่ามีอาการบาดร่วมด้วยเนี่ยก็อาจจะแนะนำเป็นถุงเท้าหนาหน่อยก็จะช่วยลดได้
อ่า ก็อย่างที่เราบอกไว้เนาะตัวนี้มันเป็น midsole drop-in เนี่ยคือ midsole เขามีอยู่แล้วไอ้ส่วนส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ตัวกลางเท้าหรือส้นเท้าไม่ค่อยมีปัญหา
อืม ใช่เนี่ย ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวเนี้ยหน้ามันเชิด
อืม อืม
มันดันโฟมตัว midsole หลักอะคอหลักอะดันขึ้นแล้วมี midsole drop-in ดันขึ้นมาอีก
อืม อ่าตรงเนี้ย ดันใช่
น่ะมันทำให้ตัวคนที่เท้าอูมหรือเท้ากว้างเนี่ย
มันก็เลยจะติด ใช่ อาจจะล้างๆ
บริเวณตรงนั้นนะมันจะแคบนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
ด้านหน้านะครับก็ใครที่เป็นคนหน้าเท้ากว้างหรือเท้าอูมบวกหน่อย
อืม บวกหน่อย บวกหน่อยจะสบายสบายขึ้น
บวกไซส์หน่อย
สบายขึ้น
อ่านะครับประมาณนั้นนะครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือบริเวณขอบของตัวแผ่น
อ่า
ตรงนี้เนาะเขาก็จะมีด้วยความที่เขาไม่ได้แนบชิดสนิทกันสองฝั่งมันอาจจะเวลาเหยียบไปเนี่ยสำหรับบางคนที่รู้สึกว่ามันโดนเสียดสีด้านข้างตัวเนี้ย
ครับ อ่า
อันนี้ผมแนะนำว่าช้อยเดียวกันเลยคือใส่ถุงเท้าหนาช่วยได้เหมือนกันนะครับอืม
ครับ อ่า ก็เนี่ยประมาณตรงนี้เนาะที่ที่น้องก้องบอกไว้นะครับผมด้านข้างนะก็
ด้านข้างด้านข้างใช่
แล้วแล้วแต่คนละกันใครที่ไม่เหยียบโดนไม่เป็นไรแต่ใครเผลอไปโดนก็ใส่ถุงเท้าหนาหน่อยเพื่อลดการเสียดสีนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงเผื่อพี่ๆสงสัยเอาไปใส่แล้วโฟมมันมีรอยยับ
อืม อืม ใช่ ใช่ อ่ะ อ่าเพราะว่าเมื่อกี้เรา
อ่า
test กันระยะแบบนิดเดียวสั้นๆนะแต่เรามาดูแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย
อ่าก็
ทำไมมันถึงยุบแต่ว่าก็ยังมีความคิดแบบว่าโอเคด้วยด้วยวัสดุทุกวันนี้มันเป็น พี อี บี เอ
ครับ
เนาะในเรื่องของการยุบมันค่อนข้างเร็วอยู่แล้ว
โฟม racing อะเนาะ
อ่าโฟมเรซซิ่งแหละอืม
ก็อาจจะมีรอยยับบ้าง
อืมแต่ว่า
ไม่ต้องตกใจ
ใช่
เชื่อเชื่อเลยว่ามีหลายๆแบรนด์ก็
เป็นหมดเป็นหมด
ก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าด้วยวัสดุ base เดียวกัน
อืม
นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้
แต่ไม่ได้ลดไม่ได้ลดประสิทธิภาพลงไปเลยแม้แต่นิดเดียว
อ่า นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำนะ
อืม
สำหรับใครที่สนใจ On Cloudboom Strike ก็
ครับ
อาจจะต้อง นิดนึงแล้วกัน
ครับ
และถ้าจะแนะนำคู่เนี่ยสำหรับนักวิ่งสักคนหนึ่งอันนี้เหมาะสำหรับนักวิ่งแบบไหนครับ
อืม คู่นี้จะเหมาะกับระยะมาราธอนมากกว่า
อ่าก็เป็นนักวิ่งมาราธอนนะ
นะครับ ใช่นักวิ่งมาราธอนมากกว่า แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเสริมนิดนึงสำหรับคนที่หารองเท้า racing คู่หนึ่งที่สามารถลงคอร์ดได้ อ่าก็คือใช้
อ่า
interval ได้เนาะ
ที่เราลองกันอยู่
ใช่
ประมาณนี้
ก็อันนี้สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผม
อ่าก็คือมีการ responsive ได้ดีสำหรับการวิ่ง
ใช่
interval แล้วก็ถ้าเรื่องความนุ่มนวลก็เอาไว้สำหรับวิ่งระยะไกลได้
อ่า ระยะไกลรองรับได้สบายเลย
อ่าอันนี้ก็เป็นความรู้สึกทั้งหมดเนาะแต่เดี๋ยวเราเอาความรู้สึกทั้งหมดเนี่ยของน้องก้องเนี่ยมาตีเป็นคะแนนบ้างดีกว่า
อืม อ่า
โดยพี่จะให้หมวดหัวข้อประมาณนึงนะเดี๋ยวลองเลยยกตัวอย่างอย่างแรกเลย
ครับ อืม
ถ้าคู่นี้เต็มสิบสำหรับความนุ่มให้เท่าไหร่
ความนุ่มเต็มสิบสำหรับผมผมให้เต็มสิบเลยอะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะคือมันมันนุ่มจริงๆอะ
ให้เต็มสิบเลยเหรอ โอ้โห
ตั้งแต่หน้าเท้าถึงปลายเท้ามันก็นุ่มจริงๆ
อ่ะ
อ่า
นะครับผมละถ้าสมมติว่าความนุ่มเนี่ยเต็มสิบแล้วและเรื่องความเด้งล่ะ
ความเด้งอาจจะลดลงมาผมให้แปดเต็มสิบ
อ่ะ
คือไม่ได้ถึงกับเด้งขนาดนั้น control ง่ายนะครับผมแล้วก็คือส่วนใหญ่มันสัมผัสถึงความนุ่มค่อนข้างเยอะอ่ามากกว่า
อ่ะ มากกว่า ถ้าเมื่อเทียบกับตัวของ
ใช่
Echo แล้ว Echo เนี่ยมันน่าจะเด้งมากกว่านี้เพื่อ Echo เนี่ยคะแนนอาจจะเป็นเก้าหรือสิบเลย
อ่าใช่ถ้าเทียบกับ Echo อ่าอาจจะเป็นเก้าถึงสิบเต็มเลย
อ่าแต่ตัวนี้พอมันมีความนุ่มนวลที่มาทดแทนเนี่ยเรื่องความเด้งมันเป็นเรื่องปกติของรองเท้าวิ่งอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
ประมาณนั้นนะและเรื่องความมั่นคงเผื่อพี่ๆที่เท้าล้มเท้าแบนอยากจะใส่
อืม
มีปัญหาตัวนี้ประมาณกี่คะแนนฮะ
ความมั่นคงก็ประมาณแปดเต็มสิบ
อ่า
อ่าแปดเต็มสิบคือไม่ได้แย่แต่ก็ยังมีติดตรงช่วงบริเวณกลางกลางเท้าถึงส้นเท้าที่มีความเรียวความเพียวหน่อยมันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าเวลาลงน้ำหนักตรงช่วงกลางเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าถึงการบิดของรองเท้านิดนึง
อ่า อ่า อ่าโอเคก็สำหรับอันนี้ก็น่าจะเน้นเฉพาะคนที่ลงส้นเนาะ
อ่า อ่าลงลงคือ
ลงส้นเท้า
คือลงส้นอาจจะสัมผัสได้เยอะหน่อยถึงความที่มัน
ว่าถึงความไม่ stable นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่มั่นคงขนาดนั้น
ใช่ถึงความไม่ stable ใช่ไม่เชิงว่าไม่มั่นคง
แล้วเรื่องการระบายอากาศล่ะเห็นเขารูขนาดนี้ระบายอากาศ
โอ้โห
เต็มสิบให้เท่าไหร่
อันนี้ ไม่ต้องถามเลยสิบเต็มสิบ
โอ้โหขนาดนั้น
เพราะว่านี่ขนาดลมพัดผ่านนี่ลมผ่านฟิว
ผ่านมือมาเลยวิ่งร้อนๆด้วยนะ
<laughs> ใช่ใช่ เรื่องร้อนๆนี่เอาอยู่เลย
ลองดูเอาอยู่นะครับผมก็ผ้าเขาบางนะ
ใช่ใช่ ใช่บางมาก
รูระบายอากาศเขาก็รอบตัวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม
นะครับผมแล้วก็เรื่องความเบาล่ะน้ำหนัก
โอ้ความเบาอาจจะลดลงมานิดนึงก็ประมาณเก้าเต็มสิบ
อ่ะ
อ่าคือก็อาจจะมีในรุ่นที่เขาเบากว่านี้หน่อย
อ่า
อ่ามีอาจจะมีที่มันเบากว่านี้และอันนี้
แต่ตัวนี้ก็ถือว่าเบาก็สองร้อยสิบเก้ากรัม
ก็ถือว่าเบา ใช่ใช่
สองร้อยสิบเก้ากรัมก็ถือว่าเบาแล้วและนี่คือความรู้สึกส่วนตัวของน้องก้องเองทั้งหมดนะต้องบอกก่อนอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่น้องก้องได้สัมผัสกับตัวของ
ใช่ อืม
On Cloudboom Strike
ครับ
ถ้าสมมุติว่าพี่ๆคนไหน
อืม
ไม่เชื่อเราแนะนำให้มาสัมผัส
ต้องลองต้องลองเอง
ที่เอเวอรินของเราเพราะว่าตอนนี้ที่ร้านของเรามีวางจำหน่ายแล้วทุกช่องทางเลยในราคา
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ห้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมก็มาลองได้ตอนนี้มีวางจำหน่ายทั้งหน้าร้านของเราใครที่อยากจะมาลองสัมผัสเนี่ยหน้าร้านได้ทั้งสาขาคิสตัน
ใช่ครับ อืม
เอส บี ราชพฤกษ์
อ่า
เลียบด่วนรามอินทราหรือ
ใช่ครับก็คือทุกสาขาของเอเวอเรนต์ล่ะได้หมดเลย
ปอโตชโนนะครับผมหรือใครที่ รู้อยู่แล้วแหละ เชื่อน้องกล้องกดสั่งได้เลยนะครับผมช่องทางเว็บไซต์นะครับผมช่องทางต่างๆนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมถ้าอยากดูรีวิวของปั๊กกับกล้อง
อืม ช่องทางออนไลน์ ใช่ครับ อืม ครับ
แบบนี้ว่ารอบหน้าเราจะเอารองเท้า
มาเทสให้ใช่
คู่ไหนมา test กันอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ปั๊กก้องและ On Cloudboom Strike ลาไปก่อนนะครับ ติดตามกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ